ดีมากทำงานเป็นทีมฮะมาเลย มาดิแขนยาว8 เมตรฮะ ถ้านายเป็นตัวชูดบอกเลยรุ่นพี่โคเล็กเก็บหมดอะฮะ สวยดี ทีเด็ดรุ่นพี่โคเล็กฮะป้องกันให้ได้ฮะเพลงนี้ฮะ อะไรล่ะ กล้ายิงแสกหน้าต่อรุ่นพี่โคเละอย่างนั้นเหรอต้องขออนุญาตรุ่นพี่ก่อนจะยิงแสกหน้าได้ถึงนายจะปล่อยลูกบาสไปแล้วก็ใช่ว่าจะพ้นมือผมอะ อะไรล่ะ ตัวปราบ SG ในตำนาน เร็วเกินไป นี่ไง ใครชูต่อหน้าผมขออนุญาตผมก่อน หมดไฟดับละอะไร เนี่ยไม่ขออนุญาตไง
が優勝するぞ。
ไม่มันต้องขออนุญาตครูเล็กก่อนเว้ยจะชูดกลางอ่ะ โอ้โหวิ่งมาแล้วเนี่ย เต็มมือเลยฮะผมรอเวลานี้มานานแล้ว ลูนรบกวนได้ยังไงเล้งคูงโคเล็กมันต้องลูนบล็อกในตำนานเนี่ย เต็มมือเลย เฮ้ยตบมันดีกว่าไอ้โคเล็กเนี่ยโคตรมันเลย เหมือนจีนจะมีอันติเตะ เป็นไงล่ะอ่านเกมขาดจัดฮะ อะไรล่ะฮะอะไรล่ะฮะแขนยาว8 เมตรไม่ต้องห่วงแขนผมยาวมาก นี่ไงล่ะอะไร ไม่รู้ว่าใครยิงผมซัดใครยิงผมซัดอะไปเก็บบอลมาที่เกียจเดิน <laughs> เอาเรื่องจัดนะผมยิงเลยสบายสบายฮะสแต็กระดับพระเจ้าฮะ OverTopup โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ วันนี้เจอไวเนาะกดปุ๊บเจอปั๊บเลยครับคือแบบมันเร็วมากๆกดปุ๊บมันเจอเลยทุกรอบเลย ชื่อไม่ซ้ำด้วยนะครับช่วงนี้คนเล่นเกมนี้เยอะมาก ที่เล่นตอนตี 4 ตี 5ยังมีคนเล่นเลย คงเละต้องมาแล้วสภาพนี้
今年こそ湘北が優勝するぞ。
ขอปิดจินเลย มือตบในตำนานรุ่นพี่คงเละจัดให้ ให้ลูกว่าไปปิดลิงแล้วกันขอปิดจินนะ ขอแบบสักดอก เดี๋ยวถ้าลูกว่าตกคิโยตะไม่ได้เดี๋ยวไปปิดให้ ผมก็เพิ่งกลับมาเล่นเลยครับคนกลับมาเล่นเยอะมากเลยนะขนาดชักกี้ยังกลับมา ชักกี้ทนไม่ไหว คันมือ ช่วงนี้คนเยอะบวกวันเสาร์ใช่มันเป็นวันหยุดยาวด้วยไง ผมรอเซิร์ฟปิดก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาเล่น เข้ามาเล่นเกมบ้างเอามาแล้ว เล่นแต่เกมอะไรของนาย ตอนนี้ SlamDunkMobile เจอฮานา3เอาจุน2มากันไหวไหมกันสบายเลยครับมันคือตัวแก้ทางตัวละครอย่างฮานากาตะร่าง3เลยสำหรับจุนร่าง2นะครับ โดนนะเว้ย โหแล้วเจอลักไก่ฮะเจอสติ๊กเกอร์ฮะ เจอสติ๊กเกอร์แปะเข้าขอบแป้น ไปเด้ <laughs> ตบไม่รู้ตบจังหวะไหนด้วยพี่ไม่เคยเจอเลย ครูเลยตบเร็วไม่โดนนะ อะไรล่ะบอลด้านหลังบล็อกไม่ได้คือมันต้องยืนติดแต่เขามีสกรีนอ่ะ
ナイスパスだ。
อุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรสบายสบายแตกขอโทษนะลูกเพราะว่า โอ้ยงานเข้าละ ไม่แบด ขออภัยฉันผิดเอง เออ <laughs> สวยสวยฮะ สวย โอ้โหวิ่งมาแล้วเนี่ย
くそ。
เต็มมือเลยฮะผมรอเวลานี้มานานแล้ว สวยลูกดีโอ้โหแล้วเป็นงานแน่นอนนะลูกนี้ฮะแยกโคตรสวย ปิดเทอมเด็กๆไม่มีอะไรเล่นจริงฮะ SlamDunkMobile เลยฮะมันมากช่วงนี้ โคตรเดือดอะไรล่ะมองหน้าผม steal เลย เฮ้ย
打った瞬間に
โหล
もう入るのを確信してた。
มันทะลุไปเลยฮะเฮ้ยเราตบจากข้างหลังโดนมั้ยเหมือนจะโดนป่ะวะ
まさか。
เอาแล้วมีคนล้มฮะโดนผมเลยฮะ โล่งๆเน้นๆมีคนล้มเราต้องข้าม ทีเด็ดรุ่นพี่คงเละฮะต้องกันให้ได้ฮะเพลงนี้ฮะ อะไรล่ะ กล้ายิงแสกหน้าต่อรุ่นพี่โคเละอย่างนั้นเหรอต้องขออนุญาตรุ่นพี่ก่อนจะยิงแสกหน้าได้
俺を信じろ。
เรียบร้อยเลย ถึงนายจะปล่อยลูกบาสไปแล้วก็ใช่ว่าจะพ้นมือผม อะไรล่ะ ตัวปราบ SG ในตำนาน
助けれ助けれ。
ไป สวย หวานเจี๊ยบมาว่ะ
絶対勝つんだ。
ลูกว่าเป็นงานนะสบายแบบนี้ สักดอกอีกสักดอกปะล่ะ สวยลูกว่าดี
絶対勝つ。
เฮ้ยเกินไปเกินไป วิโดนตก วู้ฮู้ แตก ไม่ใช่ละเฮ้ยโอ้โหโดนเหลี่ยมอะ
ナイス。
ขอโทษ จบการปิดตำนานคงเล็ก สวย ดี
俺を信じろ。
หัวเสียดายไม่ได้ ulti ขั้น2ถึงยังวะไม่ถึงอ่ะ ulti เกมลุกขั้น1เองอะ
天才。
แล้วแขนซ้ายโดนล่วงเลยฮะเจอแขนขวาตบฮะซากุตะโกนแขนซ้ายฮะ เจอนี่ฮะลุกเพราะว่าแขนขวาในตำนานฮะ
上等だ。
เราไม่เป็นไรผมออกตัวตั้งแต่เมื่อวานเอ้าแล้วมันไม่เก็บบอลด้วยเอ้าเรียบร้อยเลยฮะ ลิงเก็บบอลบุกยิงไม่มีใครสนใจเลย
もう手加減はいらんぞ。
เฮ้ย นึกว่าลิงสอง ลูนรบกวนได้ยังไงอะไรคุงโคเลมันต้องลูนบล็อกในตำนานเนี่ย อ้าวนึกว่าขอบอลเลยอัพ <laughs> เมื่อกี้พี่นึกว่าเขาว่าขอบอลเลยอัพไอ้บ้าขอบอลหมุนยิงไงเหรอไม่มีใครเลยใต้แป้นน่ะเหลือแต่นายคนเดียวโอ้โหแล้วเจอเลยอัพในตำนานเข้าไปฮะโดนเลยฮะวีโย
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。私のことは。
สงกรานต์สแลมดังทั้งวันอยู่แล้วฮะ ขออีกลูกนึงแสงหน้าได้แต้มไป
バスケットが好きなんだ。
เรียบร้อยฮะจินฮะเจอรุ่นพี่โคงเละเข้าไปฮะตามไม่ทันนะตัวเดินช้า เต็มมือเลย มันเก็บบอลเองด้วย เอาอีกแล้วฮะไม่เข็ดไม่เข็ด บล็อกจากด้านหลังไม่ได้กดทิศทางผิดมั้ง จังหวะสอง
上等だ。助けれ助けれ。
quick layup เฮ้ยตบมันดีกว่าไอ้คุงเละเนี่ยโคตรมันเลยครับ
もう手加減はいらんぞ。
เหมือนจีนจะมี ulti เตะ เป็นไงล่ะอ่านเกมขาดจัดฮะบอกแล้วจีนมี
湘北が優勝するぞ。
ulti เตะฮะ <laughs> กระชาก ลูกสแต็ก2แต้มแม่นด้วยนะเนี่ย สมแล้วที่เป็นรุ่นพี่โคเละเป็นให้เธอได้ทุกอย่าง
もう手加減はいらんぞ。
สกรีนให้ โอ้โหจินขึ้นนะ
しまった。
วู้ฮู้ ไม่ลง ไกลขนาดนี้ไม่ลงได้ไงวะ มันมีขอบอล layup ด้วยมั้ง วิโอ้โหล้มฮะ เอ้าโดนอยู่ดี เหมือนจะมีขอบอล layup หลอกส่งนี่ไง ลืมใช้ มันมีขอบอล layup หลอกส่งด้วยลืมใช้ มือใหม่มือใหม่ พุ่งเละมันดีนะ เอาไปปราบพวกตัวละครพวก SG อ่ะหลายๆตัว ทำได้ดีนะ ตบโคตรดีเลยตบลูกชูตโคตรดีเลย เป็นได้ทุกอย่างยกเว้นแฟนเหรอ นายจะสอยรุ่นพี่คงเละอย่างนั้นเหรอ ดีๆโรนด็อกดีๆดากี้เล่นอะไรครับดากี้เล่นอะไรฮะ
俺だって目立っとかなきゃね。
ผมมีโอ้สวัสดีครับพี่ตั้ม
今年こそ湘北が優勝するぞ。
สวัสดีฮะดากี้เป็นตัวละครอย่างมากิร่างแรกเหรอฮะ ผมรุ่นพี่ครูเละมาทำไมวะเนี่ย แล้วนายล็อกหลบเราอะ <laughs> โมเดลวัดดีอยู่อะ ดีครับผมคือเลือกตัวไม่ทันอะไม่ถ้านายเป็นมากิร่างแรกเราต้องเลือกเป็นการ์ดป่ะ SG หรือเปล่าวะ เราต้องเลือกเป็นอะไรดีอะครูเละได้ไหม น่าจะไม่ค่อยดีป่ะครูเละมันต้องเป็น ครูเละก็ได้ มันมีมิจจี้พอดีเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมีมิจจี้พอดีเลย คือมากิร่างแรกมันต้องเล่นกับตัวละครที่เป็นอะไรดีอะ นึกไม่ออกว่ะมากิร่างแรกมันต้องเล่นกับอะไรวะ อันนี้นึกไม่ออกจริงๆนะ ไม่เป็นไรฮะฝ่ายตรงข้ามหยิบฟูจิมะ counter pick รุ่นพี่โคเละมาพอดีผมซัดให้เลย ผมขอปิดเลยฮะแรกเลยขอปิด ลิงหนึ่งเหรอ ได้ไหมลิงหนึ่งก็ไม่ดีมันไม่มีคนเก็บบอลเว้ยลิงหนึ่งมันต้องมีคนเก็บบอลไอ้มากิมันเก็บบอลไม่ได้มากิร่างแรก ไม่รู้เหมือนกันว่ะนึกไม่ออกเหมือนกัน มันเป็นตัว counter pick ไงมากิร่างแรกอันนี้เขาน่าจะเลือกมา counter pick ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเป็นให้เธอได้ทุกอย่าง quick layup ไป โหล
リバウンド
โหลเกม
桜木。
เฮ้อ sweep ก่อน sweep ทันปะวะเฮ้ย sweep ไม่ทัน เวลาได้อยู่ วู้ฮู้ลงลงเน้นๆไป เฮ้ยชักกี้เล่นเปล่า สักหน่อยปะล่ะทำไมมาดึกจังเลยอ่ะ
なめんな。
ทำไมชักกี้มาดึกจังเลยฮะ ตำนานที่ยังมีลมหายใจ แล้วโล่งๆเน้นๆโอ้ไม่เป็นไรลูกสแต็กระดับพระเจ้าฮะ ชักกี้พี่แม่นมากนะรู้ยัง พี่แม่นมากฮะ
上等だ。
ลงไปนอนกองกับพื้นนะลูกนี้ วู้ฮู้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สบายสบายเฮ้ยขอ assist ขอ assist ขอ assist
もう手加減はいらんぞ。
ฮัลโหล ฮัลโหลโย โคเลมต้องการ assist นะเรียบร้อยครับไปแล้วครับ ลงไม่ลงฮะเร็วเร็วเร็วทันอยู่ ลงลงเน้นๆไป ไม่ลงด้วยหมดแล้วแสงหมดมันต้องยิงอ่ะเพื่อจะได้
リバウンド桜木。
ulti อ่ะ rebound
リバウンド
ยังผมช่วย
桜木。
rebound ตลอดไป แตะ โอเคได้ชักกี้
もう手加減はいらんぞ。
วู้ฮู้อุ้ยโอ้โห เอาเรื่องว่ะ
俺は最後まで諦めない。
ไม่ลงไม่ลงลูกแรก อะไรล่ะฮะอะไรล่ะฮะแขนยาว8 เมตรไม่ต้องห่วงแขนผมยาวมาก เสียดายไม่ได้ ulti เกมลุกสักอันเลย ทำไมพี่เล่นตัวละครที่มันต้องการแบบ ulti เกมลุกมันไม่เคยได้เลยวะ มันไม่เคยมีใครใจดีกับพี่เลยเฮ้ยจังหวะสองหัวสั้นไปดิดีมากมากิ ดีมากทำงานเป็นทีมฮะมาเลย มาเลยแขนยาว8 เมตรฮะ ถ้านายเป็นตัวชูดบอกเลยรุ่นพี่โคเล็กเก็บหมดอะฮะ
お前には無理。
สวยดี
面白い。
โยพี่ขอ assist ด้วยดิมี ulti แล้วใช่ป่ะเดี๋ยวส่งให้พี่ก่อนนะอ๋อระวัง steal ระวัง steal อีกหนึ่งลูกสวยฮะแล้วห่วงสั่นไปดิอ่ะได้ละ ดีมากโยดีมาก เดี๋ยวพี่เอาให้ไม่ต้องห่วง โอ้โหแล้วล่วงเลย
もう手加減はいらんぞ。
โล่งๆเน้นๆโคเละทีเด็ดนะเว้ยใครตบลูกชูดไม่ค่อยดีอะเลือกเลยอะโคเละ Legend นะตบโคตรโหดเลยฮะ ไอพวก SG ทั้งหลายแหละเจอรุ่นพี่โคเละเหงาหมดอะ
なめんな。
แล้วเจอลำไทยในตำนาน
面白い。
โอ้โหมากิอะมากิลำไทยในตำนานฮะโอ้โหของดีฮะ แล้วหมาจังหวะสองตลอดไปฮะแล้วผมยิงเลยฮะลูก stack เฮ้ยลงด้วยเหรอ stack สองโคตรแม่นเลยฮะนี่ไม่ได้ใช้ rune ยิง2คะแนนนะ stack โคตรแม่นเลยฮะ นี่ไงล่ะอะไรฮะ รู้จักนักปราบ SG หรือเปล่าฮะคงเละยังไงล่ะ กระชากไกล8 เมตรไม่ลงไม่ลงไม่มี stack ไม่เป็นไรอุ้ยโอ้โห rebound ไม่ถึงฮะเร็วเกินไป นี่ไงล่ะ ใครชูตต่อหน้าผมขออนุญาตผมก่อน ถ้าผมไม่อนุญาตคือชูตไม่ได้นะ ต้องทำเรื่องขออนุญาตก่อนนะ ไม่อย่างนั้นผมบินไปตก หมดไฟดับแล้วอะไรเนี่ยไม่ขออนุญาตไง
こそ湘北が優勝するぞ。
ไม่มันต้องขออนุญาตครูเล็กก่อนเว้ยจะชูตกลางอะ เฮ้ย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 ลิงสองมาโอ้โหแล้วมา ลำตลอดไปฮะ ไม่รู้ว่าใครยิงผมซัดใครยิงผมซัดอะไปเก็บบอลมาขี้เกียจเดิน เอาเรื่องจัดนะผมยิงเลยสบายสบายฮะ stack ระดับพระเจ้าฮะ โอ้โห นี่ถ้าเขาทำเรื่องขอนะเว้ยพี่ให้ยิงนะแต่เขาไม่ได้ยื่นเรื่องมาไงเขาไม่ได้ยื่นเรื่องมาพี่ก็ต้องตบ ตามระเบียบ ทำตามระเบียบฮะ มันต้องมีระบบของเกมหน่อย มากิแกล้งหลุดไปแล้วหนึ่งดอกฮะ แล้วไปฮะไกล8 เมตรโอ้โหแล้วแม่นซะด้วย
今年こそ湘北が優勝するぞ。
ตบดีจริงใช่ครับตบโหดมากนะโคงเละมันเป็นนักปราบพวกตัวชูตทั้งหลายแหล่เลยฮะมันตบช้าได้ แต่ใต้แป้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่
決めてやる。
แต่ข้างนอกคือโหดจริงนะเว้ยตบลูกชูตอะโหดมาก แล้วเหมือนมิจจี้จะไปครึ่งสนามแล้วอะไรอะไม่ขออนุญาตไง ไม่มันต้องไปทำเรื่องก่อนมิจจี้คือเราให้ปล่อยบอลไม่ได้คือเราไม่ให้ไม่ได้จริงๆอะ มันต้องตามระบบตามระเบียบเขาอะคือนายต้องไปยื่นเรื่องก่อนกับกระทรวงการปล่อยบอลอะมันถึงจะสามารถปล่อยบอลได้ฮะ จะมายิงแบบนี้ไม่ได้ไม่ถูกต้องนะ
今年こそ
มันไม่ผ่านอยู่แล้ว
湘北が優勝するぞ。
ผมไม่ปล่อยให้อยู่แล้วฮะเดี๋ยวโดน เบื้องบนเล่น ต้องชาบูแล้วยิงขออนุญาตจริงฮะถูกต้องปีมันต้องชาบูก่อน ต้องมีการบูชาลูกบาสแล้วก็ยิงเราถึงจะให้ผ่านได้ฮะ ตบโคตรมันเลยฮะ ปูเลย
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel